สวัสดีครับผมบาซ่านะครับผม ช่องยูทูบบาซ่าชาแนลนะครับ กับนายทรงผมที่ไม่เคยคงที่นะครับ ก็มาในช่วงเวลาที่เรียกได้ว่า จะดึกค่อนข้างที่จะดึกนิดสักนิดหนึ่งนะครับ 5 ทุ่ม ไปแล้วนะครับ สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะที่อยู่ในช่วงเวลานี้นะครับ 5 ทุ่ม 58 นาที โอเคก็เป็น ใน อีก 1 นาทีก็เกือบจะเที่ยงคืนแล้วนะครับผม สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับ ตอนนี้ก็ อยู่ในช่วงเวลาที่เรียกได้ว่าค่อนข้างที่จะ เป็นเวลาที่ทุกคนอาจจะพักผ่อน หรืออะไรก็แล้วแต่ นะครับ โอเค สวัสดีนะครับผม ก็อยู่ในช่วงเวลาก็ ยามดึกดื่นแบบนี้ เที่ยงคืนแล้วนะครับผม คุณผู้ชมบางท่านก็อาจจะ กำลังพักผ่อนหรืออะไรก็ ไม่เป็นไรนะครับ
อาจารย์ไม่ลองไว้ผมยาวดูครับ ลองไว้แล้ว
เสียงดังเกินไป ฮัลโหลฮัลโหล test สวัสดีครับผม ตอนนี้ก็เป็นเวลา เที่ยงคืนกว่าๆแล้วนะครับ เที่ยงคืน2 นาทีครับ ที่บ้านผมก็ฝนตกเป็นที่เรียบร้อยนะครับ อากาศกำลังดีนะครับ เย็นเจี๊ยบไม่ต้องเปิดแอร์นะครับ สวัสดีเพื่อนๆนะครับผมสวัสดี คุณ ผู้ชมภาษาอังกฤษ ครับ Hi Hello my friend นะครับ ทักทายเป็นภาษาอังกฤษนะครับ ผมก็ ดูดม้าแล้วเหงา บางทีคุณดูดม้าอาจจะไม่ได้ทำพฤติกรรมแบบผมก็ได้นะครับ คุณตัดสินผมไปแล้ว <laughs> ก็ตามนั้นนะครับ แบบ ดูปลาดิ ดูตาเหรอดูปากอ๋อ บางทีก็อาจจะเป็นที่ กล้องหรือว่าอะไรก็แล้วแต่นะครับ ก็ตามนั้นแหละครับผม ก็ อาจจะเล่าให้ฟังได้อย่างนี้แล้วกันนะครับผมก็เป็นแค่คนคนหนึ่งแล้วกันนะครับ ที่ใช้ชีวิตตามปกติ แต่คุณอาจจะไม่ได้คุ้นเคยกับผม ใน ช่วงเวลาแบบนี้หรืออะไรก็แล้วแต่ ผมทำช่อง YouTube ชื่อช่องว่าบาซ่าชาแนลเล่าให้ฟังแบบนี้แล้วกัน ปากผมดำหน้าตาผมไม่หล่อหรือหน้าไม่เนียน ก็ช่างมันอะไรประมาณนั้น ผมก็เพิ่งจะปลดล็อกตัวเองแบบว่า มา พูดกับหน้ากล้องโดยที่ ไม่ได้มีคนพูดด้วยอะไรประมาณนั้นนะครับปากดำก็ช่างมันหน้าตาไม่หล่อก็ช่างมัน อะไรประมาณนั้น ก็ ตอบคอมเมนต์ของคุณผู้ชม นะครับที่ผ่านเข้ามาใน ไลฟ์นี้แล้วนะครับ หาของผมยังไม่มีเลย แบบคุณตัดสินคนดุดมาด้วยปากดำแล้วก็พูดหน้ากล้อง ในเวลาเที่ยงคืนกว่าๆไม่ยอมนอน แต่ว่าคุณไม่รู้จักผม อะไรประมาณนั้น ผมก็ชื่อบาร์นะครับ ชื่อช่องว่า YouTube บาซ่าชาแนลมีงานประจำทำ คุณลองเข้าไปดูในช่อง YouTube ของผมได้นะครับว่ามีคลิปช็อตหรือว่าคลิปวิดีโอที่ผมลงในช่อง ตามนั้นเนี่ยครับผม ตอบ คอมเมนต์ของ คุณ อะไรนะ2015คนที่ไม่มีตัวตนนะครับเอาไว้แค่นี้นะครับผม ก็ ตอนนี้ก็เป็นเวลาเที่ยงคืนกว่าๆเที่ยงคืน8 นาทีแล้วฝนตก ผมก็แค่บรรยายไปเรื่อยๆนะ ตอนนี้เที่ยงคืน8 นาทีแล้วฝนตกอากาศเย็นดีบ้านผมโคตรจะเย็นอยู่กับโคตรธรรมชาติอะไรเงี้ย ไม่ต้องเปิดแอร์นอน นะครับ มีแค่นี้ มีแค่นี้ครับ ถ้าคุณตัดสินว่าผมดูดม้าก็ตามนั้นแหละครับ ก็ ฝากดูตามช่องบาซ่าชาแนลไว้ด้วยนะครับถ้าผ่านเข้ามาในไลฟ์นี้แล้วดูเกิน1 นาทีก็ขอบคุณมากนะคุณผู้ชมทุกท่านนะ ไม่มีอะไรมีแค่นี้ครับ ขอบคุณที่คอมเมนต์เข้ามาครับ ผมชอบบุคลากรแบบคุณมากนะครับ เมื่อก่อนผมก็เป็นคนที่เคยตัดสินคนคนหนึ่ง โดยที่เห็นภายนอกโดยที่เห็นโดยที่ผมไม่รู้จักแล้วผมก็ตัดสินแล้วผมก็ คิดไปแบบนั้นผมเชื่อจริงๆนะเว้ย แต่ตอนนี้ผมค่อนข้างที่จะคิดใหม่แล้วผมแบบว่า ต้องรู้จักคนคนนั้น สักนิดนึงหรือต้องมองเห็นหรือว่าผมต้องเข้าใจสักนิดนึงนะครับผมถึงจะตัดสินคนคนนั้นว่าเป็นแบบนี้ แต่ตอนนี้ผม ไม่ตัดสินใครก็แล้วแต่ ด้วย การที่เรามองเห็นแค่เขา ครั้งแรกอ่ะแล้วเราก็ตัดสินเขาไปแล้วเขาเป็นคนแบบนี้อะไรประมาณนั้น นะครับ ฮะ ดีครับทุกคนเดี๋ยว ใครพิมพ์ไว้ดีครับทุกคน ช่องโดนแฮ็กแล้วเนี่ย เนาะยังไงก็แล้วแต่ วันนี้ก็ขอบคุณมากที่อยู่เป็นเพื่อนกันแค่นั้นนะ โอเค ผมไม่เคยมั่นใจในตัวเองขนาดนั้นนะครับ จน ผมดำเนินอายุมาจนถึงผมมาอยู่หน้ากล้องในวันนี้ ผมจะอธิบายอะไรต่อ ก็ ผมอายุ28 ปีครับ ทำช่อง YouTube มีงานประจำทำแล้วก็มีชีวิตประจำวัน ที่ต้องทำทุกวัน เหมือนกับ หน้าที่และก็บทบาทที่ตัวเองได้รับณตอนนั้นนะครับ เหมือนกับทุกๆคน อะไรประมาณนั้นนะครับ แบบ หน้าที่ ทางสังคม หน้าที่ที่ตัวเองได้รับในครอบครัวหน้าที่ที่ ตัวเองได้รับ ที่มันต้องดำเนินไป ผมจะสื่ออะไรผมไม่ได้สื่ออะไรผมแค่เล่าตัวผมเองให้ผมฟังให้ทุกคนฟัง ใช่ โอ้ ไม่นานแล้วก็ อาจจะ แค่ว่าไม่ได้เจอกันในช่วงเวลา ที่เคยเจอกันซะมากกว่านะครับ ก็ยังอยู่เหมือนเดิมนะครับ ขอบคุณมากที่เข้ามาชมอยู่ในไลฟ์ผม คุณนิชภาอะไรเงี้ย เป็นคนที่เคยเข้ามาอยู่ในไลฟ์ในทุกๆวัน ขอบคุณที่คอมเมนต์เข้ามานะครับ พี่อาจจะ ตอนนั้นที่พี่เคยถามว่า น้องอายุเท่าไหร่ พี่อายุ28น้องเป็นคนที่เด็กกว่าเนี่ย เดี๋ยวนะ ขอบคุณนะครับที่เข้ามาคอมเมนต์ ช่องผมโดนแฮ็กแน่เลย ผมไม่ได้พิมพ์แล้วเนี่ย เดี๋ยวก่อนนะ เดี๋ยวผมต้องปิดไลฟ์ก่อนเนี่ย ถ้าช่องผมโดนแฮ็กอยู่อ่ะ ผมต้องปิดไลฟ์ตอนนี้แล้วเดี๋ยวผมไปแก้ไขรหัสก่อนนะครับ ผมไม่ได้คอมเมนต์ ในช่องของผม ในอนาคตมัน ในช่องนี้ ผมอยากจะไปต่อในช่องนี้นะครับถ้าช่องผมโดนแฮ็กแบบนี้ ผมไม่ได้พิมพ์คอมเมนต์นี้นะครับ อาจจะเป็นความหวังดีกันอะไรแล้วแต่ แต่อย่าทำเลยดีกว่า